House of Car Phuket สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทาง House of Car Phuket นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้รถเบื้องต้นนะครับสำหรับรถ BMW 116i 1.6 M Sport คันนี้นั่นเองนะครับ สำหรับ BM 116i คันนี้นะครับเป็นรถทรงแฮชแบ็กหรือว่าทรง 5 ประตูนะครับมาพร้อมกับตัวรถคันสีเทานะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้นะครับมีฟังก์ชันมีความพิเศษอย่างไรบ้างไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องโดยสารภายในนะครับของ BMW นะครับ 116i คันนี้นะครับตกแต่งมาให้เป็นสีดำนะครับพร้อมเบาะสีแดงและแผงประตูสีแดงนั่นเองนะครับให้ความรู้สึกหรูหราแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะครับ ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับกดสตาร์ทเครื่องนั่นเองนะครับหรือว่าเวลาเราต้องการที่จะดับเครื่องนะครับเราก็กดปุ่มนี้ได้เช่นกันนะครับ สำหรับหน้าปัดรันไมล์นะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับส่วนด้านขวามือนะครับก็จะเป็นมาตรวัดเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับก็จะบอกถึงอุณหภูมินะครับระยะทางที่รถคันนี้ใช้ไปแล้วนะครับแล้วก็ฟังก์ชันหรือว่าในส่วนของเกียร์ต่างๆนะครับก็จะอยู่ในจอดิจิตอลด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถควบคุมนะครับในส่วนของหน้าจอหน้าปัดรันไมล์นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับเครื่องเล่นเสียงได้เลยนะครับ สำหรับก้านด้านขวามือของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นก้านสำหรับเปิดที่ปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับเมื่อเราต้องการเปิดที่ปัดน้ำฝนนะครับก็ดันก้านตัวนี้นะครับขึ้น1ครั้งนะครับและยังสามารถเพิ่มความเร็วของก้านนะครับโดยการที่เรานะครับดันก้านขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ สำหรับก้านด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นการสำหรับเปิดไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับเมื่อเราต้องการที่จะเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับให้เรากดก้านลงนะครับและเมื่อเราต้องการเปิดไฟเลี้ยวด้านขวานะครับให้เราดันก้านขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับบริเวณคอนโซลกลางนะครับก็จะประกอบไปด้วยเครื่องเล่นเสียงนะครับหรือว่าหน้าจอนั่นเองนะครับหน้าจอตัวนี้ก็จะแสดงผลนะครับในส่วนของเวลาเราถอยรถนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเล่นเสียง FM AM นะครับหรือการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับสามารถ ดูได้จากหน้าจอนี้ได้เลยนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นบริเวณที่ควบคุมนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเล่นเสียงต่างๆนะครับก็สามารถควบคุมได้จากแผงคอนโซลตรงนี้ได้เลยนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับช่องวางแก้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์แบบ automatic นั่นเองนะครับปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับปรับโหมดนะครับในส่วนของโหมดสปอร์ตนะครับหรือว่าโหมด Eco Pro นะครับได้ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับปุ่มเหล่านี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับควบคุมนะครับหน้าจอแสดงผลตัวนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะครับเมนูหรือการตั้งค่าต่างๆนะครับสามารถควบคุมได้จากปุ่มบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดไฟบริเวณด้านหน้าของรถคันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ยังสามารถนะครับเพิ่มระดับของแสงได้จากปุ่มนี้ได้เลยนะครับ สำหรับ BMW 116i คันนี้นะครับเติมน้ำมัน E20 นั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเปิดฝากระโปรงหลังนะครับก็ให้เราง้างตัว BM นี้นะครับขึ้นนะครับก็สามารถดึงฝากระโปรงหลังเปิดได้ทันทีเลยครับ